การนับถือหรือบูชาเครื่องรางประเภทหนุมานจะทำให้ ดีเด่นในด้าน เมตตา ด้านอยู่ยงคงกระพันเหมือนที่หนุมานฟันแทงไม่เข้าฆ่าไม่ตาย แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่อง ในตอนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหนุมาน หลายท่านคงจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเอาเรื่องของหนุมานมาพูด เนื่องจากตอนที่แล้วครับผมพูดถึงเรื่องเครื่องรางของขลังไป และหนึ่งในนั้นคือเรื่องของหนุมาน ก็มีท่านผู้ชม ถามเข้ามาว่า ทำไมหนุมานถึงเป็นเครื่องรางของขลังได้ ในเมื่อหนุมาน เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีในเรื่องรามเกียรติ์แค่นั้น ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนุมาน ในอีกแง่มุมหนึ่งครับ นอกเหนือจากตัวละครในวรรณคดี ดังนั้นวันนี้เราจะมาพบกับตอนหนุมาน เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ การที่เราจะทำความรู้จักกับหนุมานที่เป็นเครื่องรางของขลังได้นั้น เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องรามเกียรติ์หลายท่านก็จะเข้าใจว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย บางท่านบางหลักฐานก็บอกว่า ไม่ใช่ น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่สิ่งที่ผมจะพูดคือย้อนกลับไปนานกว่านั้นครับ เรื่องรามเกียรติ์ของไทยเราจริงๆเราได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องรามายณะของทางอินเดีย เรื่องรามายณะแต่งขึ้นที่อินเดียเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว นะครับ โดยฤาษีท่านหนึ่ง แล้วเรื่องนี้ เวลาพ่อค้าชาวอินเดียเดินทางมาค้าขายที่ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะนำเรื่องรามายณะเข้ามาด้วย เป็นการเผยแพร่ทางวัฒนธรรม ทั้งเป็นการเผยแพร่ทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ทำให้ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องรามายณะ รวมถึง ประเทศไทยนะครับ ดังนั้นรามเกียรติ์จึงมีปรากฏในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว ประเทศเมียนมา ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย ก็มีเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ดังนั้นตอนนี้พอเราทราบว่า อ๋อ ที่มาของเรื่องรามเกียรติ์มาจากเรื่องรามายณะ แต่งโดยฤาษี และเรื่องนี้จะเป็นการ แต่งเกี่ยวกับเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ คราวนี้พอเราพูดถึงเทพเจ้าก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะมารับทราบกันครับว่าที่บอกว่าหนุมานเป็นเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร ถึงตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ฟัง พอจะเข้าใจเค้าโครงตรงนี้แล้วว่า ถ้าเป็นหนุมานในเรื่องรามเกียรติ์คือตัวละครตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นหนุมานในเรื่องรามายณะ สำหรับคนอินเดีย เขาไม่ได้ถือว่าเป็นตัวละครครับ เขาถือว่าเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเลย เป็นเทพเจ้า แห่งศิลปะความรู้หลายๆแขนงเป็นเทพเจ้าที่แห่งการต่อสู้เป็นเทพเจ้าแห่งความจงรักภักดี นะครับ รวมถึง ในอินเดียบางส่วนบางหมู่บ้าน ถือว่าหนุมานไม่ใช่เทพด้วยซ้ำแต่เป็นเทพในร่างมนุษย์ บางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับเจอเด็กที่ตรงก้นมีหางงอกออกมา ทางชุมชนนั้นหรือหมู่บ้านนั้นถ้ามีความเชื่อเรื่องหนุมานเป็นเทพในร่างมนุษย์ ก็จะบูชาจะสรรเสริญเด็กคนนั้นหรือคนคนนั้นทันทีที่มีหางตรงก้นงอกออกมานะครับเพราะเขาเชื่อว่า น่าจะเป็นหนุมานกลับชาติมาเกิดเป็นคนคนนั้นนั่นเองและด้วยความเชื่อความศรัทธานี้เองทำให้หนุมานเป็นเทพ คราวนี้เราก็จะต้องมาดูว่าแล้วชาติกำเนิดของหนุมานที่เราบอกว่าเป็นเทพมีชาติกำเนิดเป็นยังไง ซึ่งตรงชาติกำเนิดนะครับ ถ้าในเรื่องรามเกียรติ์ หนุมานจะเป็นลูกของพระพายที่ได้รับอาวุธจากพระอิศวรมาซัดเข้าปากนางสวาหะซึ่งเป็นมนุษย์แล้วก็เกิดออกมาเป็นหนุมาน แต่สำหรับเรื่องรามายณะหรือเทพหนุมานในความเชื่ออินเดียไม่ใช่ครับ สำหรับคนอินเดียที่นับถือเทพหนุมานถือว่าหนุมานเป็นอีกร่างหนึ่งเป็นร่างอวตารของพระอิศวรเลยทีเดียวนะครับเป็นภาคที่สิบเอ็ด ดังนั้นจึงเป็นเทพผู้มีพลังอำนาจมาก นั่นคือตำนานความเชื่อของหนุมานในการกำเนิดนะครับ และด้วยที่เชื่อว่าเป็นร่างอวตารร่างที่สิบเอ็ดของพระอิศวรนี้เองทำให้หนุมานมีอีกชื่อหนึ่งว่าลุทราวตาร หรือที่แปลว่า ร่างอวตารของพระอิศวรหรือพระศิวะนั่นเองนะครับ ทำให้หนุมานมีฤทธิ์มาก นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เกี่ยวกับหนุมาน คือตอนหนุมานเป็นเด็กครับเป็นลิงน้อย น่ารักซุกซนตามประสา แต่มีความเฉลียวฉลาดมาก ทำให้เป็นที่รักของมหาเทวีทั้งสามองค์บนสวงสวรรค์ มหาเทวีทั้งสามองค์คือ พระอุมาเทวี พระลักษมี และพระสุรัสวดี ซึ่งเป็นมเหสีเป็นชายาของพระ อิศวร พระนารายณ์และพระ พระพรหมนั่นเองนะครับ คราวนี้ เมื่อเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดและเป็นที่รักของหลายๆคน หนุมานจึงมีอีกชื่อหนึ่งที่ บรรดา มหาเทวีทั้งสามเรียกกันคือมารุติ นั่นเอง ความซุกซนของหนุมานครับ บางครั้งอาจจะไม่ใช่ความน่ารักเสมอไป เพราะว่า มีครั้งหนึ่งที่หนุมาน ซนมาก มองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ เห็นพระอาทิตย์ สีแดงสุกใสสวยงามมาก ก็เลยเกิดความเข้าใจว่าหรือว่าจะเป็นผลไม้ หนุมานจึงบินขึ้นไปแล้วเอาพระอาทิตย์กลืนลงไปทั้งดวงเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้ทั้งโลกเนี้ยทั้งจักรวาลทั้งหมดเลย มืดดับสนิท เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว ส่งผลให้พระอินทร์โมโหมาก ว่าหนุมานทำไมกลืนพระอาทิตย์ลงไป พระอินทร์จึงใช้วัชระ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งคือสายฟ้านะครับ ซึ่งวัชระนี้ผมเคยเล่าไปแล้วในเรื่องของกิมกัง สุดยอดเครื่องรางนะครับ พระอินทร์ใช้วัชระอันนี้ เรียกสายฟ้าแล้วฟาดใส่หนุมาน จนหนุมานเสียชีวิต เมื่อหนุมานเสียชีวิตแล้ว พระพายซึ่งเป็นพ่อของหนุมาน เกิดความเสียใจมากที่ไม่สามารถห้ามพระอินทร์ไม่ให้ฆ่าหนุมานได้ พระพายจึงตัดสินใจจะจบชีวิตฆ่าตัวตาย ทำให้ทั้งเหล่าเทพทั้งหมดเลยครับ ตกใจว่าถ้าพระพายเสียชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทั้งสวรรค์ทั้งมนุษย์ ทั้งบาดาล จะไม่มีลมพัด จะไม่มีอากาศหายใจ ซึ่งแบบนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะต้องตายทั้งหมดแน่ๆ จึงพยายามขอร้องพระพายให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งทำการแบบนั้น แล้วเทพส่วนหนึ่งก็ไปขอร้องพระพรหม ให้ช่วยชุบชีวิตหนุมานขึ้นมา พระพรหมก็ได้ประทานพรให้หนุมานฟื้นคืนขึ้นมา และเหล่าทวยเทพก็เลยให้พรหนุมานให้เป็นอมตะ และมอบอาวุธรวมถึงศิลปะความรู้ต่างๆให้กับหนุมาน ทำให้หนุมานเป็นอมตะ และมีพลังอำนาจเยอะมาก นะครับ นั่นคือชาติกำเนิดหนุมานว่าทำไมเป็นเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆมากมาย โดยเมื่อถือว่าหนุมานเป็นเทพจึงต้องมีวิธีบูชาครับ ในอินเดียก็มีวิธีวิธีบูชาเทพหนุมาน โดยวิธีการบูชาของเขานั้นจะบูชากันในวัน หนุมานชยันตี หรือวันคล้ายวันเกิดหนุมานครับ จะตรงกับวันเพ็ญปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน โดยในการเริ่มทำพิธีจะทำตั้งแต่เช้าตรู่ ไปจนถึงพลบค่ำโดยการถวายดอกไม้สีแดง ผงซินดู หมากพลู กล้วย และขนม นะครับ และจากนั้นก็จะมีการนำผงซินดูมาเจิมที่หน้าผากเพื่อขอพรให้ตนเอง บางแห่งจะมีการสวดสรรเสริญองค์เทพหนุมานอีกด้วย คราวนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าหนุมานถือเป็นเทพชนิดหนึ่งนะครับ ความเชื่อนี้เมื่อเข้ามาสู่ ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ประเทศไทย จึงมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับนับถือและบูชาหนุมาน ด้วยความที่ เชื่อมั่นว่าการนับถือหรือบูชาเครื่องรางประเภทหนุมานจะทำให้ ดีเด่นในด้าน เมตตา ด้านอยู่ยงคงกระพันเหมือนที่หนุมาน ฟันแทงไม่เข้าฆ่าไม่ตาย แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง นั่นคือความเชื่อในเกี่ยวกันพกพาเครื่องรางประเภทหนุมาน ซึ่งนอกเหนือจากเครื่องรางแล้วนะครับ ก็จะมีการนำภาพหนุมานและยันหนุมานไปทำเป็นผ้ายันเพื่อใช้พกติดตัวหรือแขวน ในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกอย่างหนึ่งคือการสักยันต์ ในการสักยันต์หนุมาน มียันต์มากมายหลากหลายชนิดครับ และก็มากมายหลากหลายความเชื่อ หลายสำนักที่สักยันต์ มีทั้งฆราวาส มีทั้งพระเกจิต่างๆ ซึ่งตัวอย่างของยันต์หนุมานที่นิยมสักกันนะครับ เช่น ยันหนุมานคลุกฝุ่น ยันหนุมานคลุกฝุ่นจะเด่นด้านคงกระพันแคล้วคลาด มีพละกำลังมาก สำหรับป้องกันตัวเนี่ยยันนี้ครบถ้วนครับ ยันลำดับต่อมาจะเรียกว่ายันหนุมานเชิญธง โดยยันหนุมานเชิญธงจะเด่นด้านมีชัยชนะ มีพละกำลังเหนือคู่แข่งศัตรู เป็นด้านเมตตาคงกระพันชาตรีนะครับ และยันอีก แบบหนึ่งที่นิยมสักกัน และถือว่าเป็นยันที่ มีอิทธิฤทธิ์เยอะมาก นั่นคือยันหนุมานตัวที่เก้า หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ยันสวาหะนะครับ ซึ่ง หนุมานตัวที่เก้านี้ เป็นหนุมานที่ถือว่าเก่งที่สุด ชนะได้แม้แต่พญาราชสีห์ ดังนั้นรูปที่ใช้ในการสักจะเป็นรูปหนุมานขี่หลังสิงห์ครับ พุทธคุณจะเด่นด้านเมตตามหานิยม เป็นมหาเสน่ห์ มีเมตตาไปไหนคนก็จะช่วยเหลือ สำหรับ หนุมานเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ก็จะจบลงประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับ และถ้ามีคำถามหรือสงสัยเรื่องอะไรรบกวนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือมีอะไรต้องการจะเพิ่มเติมเป็นความรู้ที่เราจะแลกเปลี่ยนกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ไว้รอรับชมนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครูตรีมีเรื่องเล่านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ